ซึ่งผลงานอันยอดเยี่ยมของเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ครับก็มาจากอีกหนึ่ง key man คนสำคัญครับก็คือปีกทีมชาติแอลจีเรียอย่างริยาส มาเลสและเมื่อวานนี้เขาก็เพิ่งจะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ไปด้วยนะครับไปดูที่ผลงานยอดเยี่ยมของฤดูกาลนี้ของริยาด มาห์เรซกันในช่วงของรายงานพิเศษครับ
ในนาทีนี้หลายคนคงไม่มีใครไม่รู้จักจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่โดยการก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสมัยแรกของสโมสร ซึ่งหนึ่งในตัวแปรที่สำคัญที่ทำให้สโมสรยิ่งใหญ่มาได้ขนาดนี้ก็คือริยาด มาห์เรซปีกความเร็วสูงที่เพิ่งได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือ พี เอฟ เอ ไปครองในฤดูกาลล่าสุด โดยมาเรสซึ่งมีสัญชาติของแอลจีเรียเริ่มเข้าสู่วงการฟุตบอลกับสโมสร อาร์ ไอ เอส ชาเซลของฝรั่งเศสตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี จากนั้นได้ย้ายไปอยู่กับแกงแปร ซี เอฟ ซี ในลีกสมัครเล่น จนถึงปี สองพันสิบ จึงมาเป็นสมาชิกทีมเลออาฟอาเซ่กระทั่งเลสเตอร์ซึ่งตอนนั้นยังอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพไปเห็นแววจึงคว้าตัวมาร่วมทัพด้วยค่าตัว ห้าแสน ยูโรหรือราว ยี่สิบ ล้านบาทตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ หลังขึ้นชั้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีก มาเรสซึ่งเป็นตัวหลักของเลสเตอร์อย่างแท้จริงโดยมีส่วนช่วยให้จิ้งจอกสยามจบด้วยอันดับ สิบสี่ ของฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า โดยผลงานยิง สี่ ประตูจากการลงเล่น สามสิบ นัดแม้จะดูธรรมดาแต่ก็ถือเป็นประตูนัดสำคัญทั้งสิ้น ในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ผลงานของนักเตะชาวแอลจีเรียยังดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากได้ร่วมเล่นกับเพื่อนในทีมอย่างเจมี่วาร์ดี้กองหน้าชาวอังกฤษรวมไปถึงเอ็นโกโลกองเต้กองกลางชาวฝรั่งเศสรวมไปถึงโค้ชอย่างเคลาดิโอรานิเอรีกุนซือของทีมที่มอบหมายให้เจ้าตัวประจำปีกฝั่งขวาอย่างเดียวทำให้มาเรสยิงไปถึง สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น สามสิบสี่ นัด พร้อมทำให้ทีมมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยแรกโดยปาดหน้าทีมยักษ์ใหญ่อย่างอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีไปแบบน่าเหลือเชื่อ ขณะที่ในทีมชาติเจ้าตัวถือเป็นแกนหลักเช่นกันโดยยิงไป สี่ ประตูจากการลงเล่นไป ยี่สิบสี่ นัดโดยปัจจุบันแอลจีเรียกำลังมีโปรแกรมคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ สาม โซนแอฟริกาอีกด้วย ด้วยผลงานอันสุดยอดนี้จึงทำให้มาเรสได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ พร้อมทำสถิติเป็นแข้งเชื้อสายแอฟริกันรายแรกในประวัติศาสตร์รวมถึงยังเป็นนักเตะคนแรกของเลสเตอร์ซิตี้ที่สามารถคว้ารางวัลนี้จนทำให้บรรดาหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปทั้งอาร์เซนอล บาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์กแมงสนใจคว้าตัวไปร่วมทัพนั่นเอง จากนี้ต้องมาติดตามฟอร์มของยอดแข้งแอลจีเรียรายนี้ ว่าจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับเกมลีกอีก สาม นัดที่เหลือหรือไม่ และชะตาบนบัลลังก์แชมป์ลีกสูงสุดของเลสเตอร์จะเป็นอย่างไร ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ
นี่แหละครับการคว้ารางวัลอันยอดเยี่ยมของริยาด มาห์เรซนั้นก็เป็นการปาดหน้าเอาชนะคู่แข่งคนสำคัญนะครับทั้งเจมี่วาร์ดี้ดาวยิงเพื่อร่วมทีมรวมถึงแฮร์รี่เคนดาวยิงของไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับ